เขาจัด location ที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น เห็นป่าวว่าวิวสวยมากเลยอะ คุณลองจินตนาการนะ ถ้าคุณวิ่งไปแล้วมีคนถ่ายรูปคุณในมุมนี้นะ คุณ คุณ คุณ
โอ๊ย อะไรของคุณเนี่ย อะไรหรอ
เปล่า
ขอโทษนะ เมื่อคืนฉันเคลียร์งานดึกไปหน่อยอะ ฉันจะไปเอากาแฟอะคุณจะเอาอะไรปะ
ไม่ครับ เออคุณ
ว่า
คุณมีกระจกไหม
จะยืมเหรอ ห่วงเหรอละสิ
ไม่มีอะไรละ
รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง MONO29